มาเบิ่งแม่ต้นมันขึ้นหลายแฮงเลยนี่ นี่มาเบิ่งไกลๆแม่ ต้นมันจะมีลายแบบนี้เลยทุกคนนี่มาเบิ่งไกลๆมันจะเป็นคือกับบอนเลยทุกคน คือกับเฮาต้มบอนเลย คั่วใส่ซี้นหมูอีกเนาะ ก็สิเอิ้นแนวใดว่าเมนูตัวนี้สิตั้งชื่อให้แนวใด สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp Channel เด้อทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับอากิน้อยอีกเช่นเคยเนาะคือมื้อนี้เฮาสิมาสิมาเก็บต้นบุกเด้อทุกคน ต้นบุกขนาดเนาะมักบุกขนาดอยู่ในดินหั่นเนาะแต่ว่าเฮาสิเก็บเอาแต่ต้นของมันเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาสิเก็บต้นบุกไปเฮ็ดหยังเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็สิไปเก็บต้นบุกกันก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวสิมาให้ทุกคนเบิ่งต้นมันก่อนนี่ต้นมันจะเป็นแบบนี้เนาะต้นบุกที่หาอันตอนนั้นเราถ่ายหมากของมันแล้วเนาะหมากของมันจะอยู่ในดินเด้อทุกคน เป็นคือมันเนาะ แต่ว่าคันๆได้ทุกคน นี่ทั้งนี้มีหลายสุดเลย เบิ่งไหม อันนี้จะเป็นต้นใหญ่เนาะทุกคน เป็นบุกเป็นบุกหมากบุกต้นบุกที่ว่าเราปลูกเนาะคนปลูกเด้ออันนี้จะเป็นตัวที่คนปลูกเนาะตัวอยู่ป่าก็มีเนาะตัวที่ว่าเราบ่ได้ปลูกหั้นน่ะ มันออกโดยธรรมชาติของมันก็มีเนาะ ตอนนี้นี่เราสิมาตัดเอา ยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นตัวอ่อนๆเด้อนี่ อันนี้เป็นตัวอ่อนเนาะเราจะตัดประมาณส่ำนี้ ครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิตัดเลยเด้อ นี่ทุกคน เราสิตัดเอาประมาณนี้เนาะ ส่วนนั้นนี่ก็จะป้าให้มันออกมาอีก นี่ <laughs> เดี๋ยวตัดตัดตัดต่ออีก เราบ่เอาหลายเนาะทุกคนเราสิเอาประมาณ สอง สาม สี่อันแล้วก็ได้แล้วเนาะ เอาไปพอกิน นี่ ตอนที่ว่ามันยังบ่สุกแบบนี้นะทุกคน กินบ่ได้เด้อถ้าว่าเอาลิ้นไปเลียมันหยังนี่คือคันหลายๆเลยทุกคนคันแท้คันว่าเนาะ จะเฮ็ดให้ลิ้นของเรานี่มันโพงหมดเลย เอาอยู่ทางใดเออทางพุ่นมีอีก เบิ่งแม่ทุกคนมีเป็นสวนแบบนี้เลย หลายสุด อันนี้บ่อันนี้บ่แม่นเราปลูกเด้อทุกคนเป็นของชาวบ้านเนาะส่วนบุกอันนี้จะเป็นของอ้ายฮักเขาเนาะเป็นพี่น้องกัน นี่โอ้ตัวนี้มันน้อย เดี๋ยวสิพาไปเอาทางพุ่น มา หญ้าตึบทุกคน หญ้าตึบแฮง นี่ มาเบิ่งแม่ต้นนี้คือใหญ่แฮงเลยนี่อะลู นี่มาเบิ่งไกลๆนี่ ต้นมันจะมีลายแบบนี้เลยทุกคน คือลายงูหั่นนะเกล็ดงูเนาะ เป็นลายแบบนี้เลย เราก็จะตัดเอาแต่ประมาณครึ่งนึงเนาะ ซ้ำนี้ อันนี้จะเป็นตัวที่สูงแล้ว มีจักอันแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่สี่อันแล้วโอเคเนาะโอเค <laughs> พอแล้วนะคะสิเอากลับไปเฮ็ดเมนูเด้อทุกคนเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนำกันไปยาวๆเนาะว่า สิเฮ็ดเมนูอันใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนฮอดเฮือนเด้อทุกคน ตอนนี้ต้องขอตัวกลับเฮือนก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันเด้อ โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาฮอดเฮือนของเราแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเราบ่ได้แต่งกินอยู่ในเฮือนเด้อทุกคนอยู่ในเฮือนครัวมันร้อนเนาะก็เลยออกมาแต่งกินอยู่หลังเฮือนนั่นแหละเนาะ นี่ไก่ก็ออกมาหลายสุดทุกคน แล้วก็หลังจากที่ว่าเรากลับมาเฮือนเราก็ได้ดังไฟไว้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ดังไฟป้าแล้วแล้วก็ ตอนนี้เราสิมาปอก อันนี้เด้อทุกคน ต้นบุกเนาะสิมาปอกเอาอันจะนี่ออกมาไกลๆนี่ ปอกเปลือกตัวนี้ออกเนาะ นี่ปอกแบบนี้เลยทุกคน ปอกอันเปลือกของมันนี่แหละนี่ เปลือกตัวนี้จะกินบ่ได้เด้อเราต้องปอกเนาะทุกคน บ่แนะนำให้กินเด้อตัวนี้นะ นี่ ปอกไปเรื่อยๆเลยเด้อ ใบมันก็สามารถกินได้เนาะ สามารถกินได้เลย ถ้าว่าเราปอกอันตัวนี้ออกหมดแล้วเราสามารถเอาไปต้มกินได้เลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราปอกเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้จะเป็นส่วนใบของมันเนาะ อันนี้เป็นต้นของมัน หลังจากที่ปอกแล้วแล้วเราก็มาตั้งหม้อเลยทุกคน เออในหม้อนี่จะมีแต่น้ำเปล่าเด้อทุกคนบ่ได้ใส่แม่นหยังเลยเนาะ แล้วก็เราสิใส่อันนี้ต้มลงไปเลย ต้นนี้จะต้นโดนนิดนึงเด้อทุกคนเด้อต้มเด้อ ต้มโดนนิดนึง แบบเราสามารถสังเกตได้ง่ายๆก็คือ เวลาเราต้มปลาไว้อย่างนี้เนาะแล้วเวลามันสุกมาจะเป็นแบบ เวลาเราไปบีบเบิ่งมันจะเปื่อยๆไว้เนาะคือกับเราต้มบอนนั่นแหละทุกคน ถ้าว่ามันเปื่อยแล้วก็คือเอาได้แล้วเนาะสามารถกินได้แล้ว เดี๋ยวนี้เราก็สิต้ม ไว้แบบนี้ก่อน อันนี้ก็จะหักเด้อทุกคนเด้อใบมันก็ต้มลงไปเลยเนาะ ของแซ่บเด้ออันนี้จะเป็นอาหารที่แซ่บเนาะ ใส่เลย ฮ้อนทุกคนฮ้อน อืมใส่ไป นี่ เอาผ้าเขี่ยลงไปเลย อืม นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะมาไกลๆดู เฮาสิใส่ไว้แบบนี้ก่อนเนาะ ต้มปิดฝาไว้ ต้มไว้แบบนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนมันสุกเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้อาหารของเฮาก็ อันตัวที่เฮาต้มไว้ก็ สุกแล้วเนาะ นี่มาเบิ่งไกลๆมันจะเป็นคือกับบอนเลยทุกคนคือกับเฮาต้มบอนเลย เดี๋ยวสิปรุงให้เบิ่งเด้อ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นคือคล้ายๆบอนเลยทุกคนแต่ว่าบ่แม่นบอนเด้อตัวนี้เป็นต้น ต้นบุกเนาะทุกคนนี่ มันเปื่อยเปื่อยแท้เปื่อยว่าแล้ว ลองบีบน้ำออกเบิ่งบ่มีน้ำเนาะ ใส่ลงไปในครกเลย ใส่ลงในครกหมดหมดๆเลยเด้อทุกคนเด้อนี่สิใส่หมดเลยแล้วก็ เดี๋ยวสิมาตำเนาะ บ่ให้น้ำเข้าเด้อ นี่ใบก็ใส่ไปหมดเลย ต้มจนเปื่อยหมดแล้ว ต้มเปื่อยแบบนี้แล้วมันจะบ่คันเลยเด้อทุกคนแต่ถ้าว่าเราต้มบ่สุก มันจะคันเนาะทุกคนเนาะ นี่ อู้ฮ้อน โอเคเนาะทุกคนหลังจากที่เราตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิมา เริ่มตำกันเลยเด้อทุกคน ก่อนอื่นเราต้อง ซอยมะเผ็ด ผักหอมใส่ก่อนเนาะ ซอยมะเผ็ดใส่ เดี๋ยว มะเผ็ดดิบเด้อนี่ ไปเก็บอยู่ไร่มาเนาะ บ่ใส่หลายก็ได้มะเผ็ดนะ พอดีแซ่บใส่พอดีแซ่บเนาะ เผ็ดหลายก็บ่แซ่บ มาสิขายใส่ไป ส่วนผักหอมตัวนี้ยังบ่ใส่เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมันสุกมาแล้วก็ค่อยใส่บ่ฮู้เอิ้นเนาะเป็นผักหอมแบบหอมๆเลย โอเคเนาะตอนนี้เราสิมาตำป่นเนาะป่น ผักหอมเกลือแป้งนัวใส่ เป็นแป้งนัวเนาะทุกคน แล้วก็ตำเลย ตำผสมเนาะตำให้มันเข้ากันดี หอมผักหอมหอมสุดเลย มุนๆไปเลยทุกคน เฮ็ดแบบนี้มันจะหมุนง่ายกว่าติเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้เด้อ ถ้าเกลือเป็นนวดได้ก็คือเอาไปคั่วได้เลยเนาะ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิมา ตั้งหม้อกันเลยเด้อ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ตั้งหม้อแล้วๆก็สิมาใส่น้ำมันเนาะคือเป็นน้ำมันน้ำมันพืชเด้อชิว ชิวไก่ออกมา ชิวชิวชิว ออกมาแต่งกินอยู่นอกเฮือนก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน ไก่เต็มเลย อืม ตอนนี้เฮาสิคั่วซี้นหมูก่อนเด้อทุกคนเฮาสิคั่วซี้นหมูใส่ อันนี้เนาะต้นบุกเด้อ สิคั่วซี้นหมูใส่น้ำ ถ้าให้น้ำมันร้อนก่อน สิใส่แล้วเด้อทุกคน น้ำมันโดดน้ำมันโดด คือ น้ำจิ้มหมูตัวนี้เราจะบ่ใส่เกลือเป็นนัวแล้วเด้อเพราะว่าบ่อนนี้เราใส่ไว้แล้วเนาะ น้ำมันต้นบุกเราใส่ไว้แล้ว น้ำมันโดด คั่วให้ชิ้นหมูเหลืองๆแล้วก็ก็ค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปเนาะ โอเคทุกคนคั่วประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วเนาะเราก็สิเติมมันตัวนี้ลงไปเลย ต้นบุกของเราที่เราเอาไปตำมาเรียบร้อยแล้ว นี่ อู้ ใส่ลงไปเลย น้ำมันโดดแห้ง <laughs> ว้าวสีสันคือน่ากินแฮงทุกคน เบิ่งแม่ หน้าตาดีได้ นี่ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มักแบบ บ่มักใส่ซี้นหมูก็สามารถตำแต่ต้นบุกตัวนี้กินได้เลยเนาะแต่ว่าเรามักคั่วแล้วก็คั่วใส่ซี้นแบบนี้กินหั้นนะเราก็เลยคั่วใส่แบบนี้ อืม เดี๋ยวเราสิอัดปลาให้ซี้นหมูสุกเด้อทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนสุกเด้อ นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้อาหารของเราก็คือแบบว่าสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิปรุงเลยเด้อทุกคน อาย หน้าตาดีเนาะ เบิ่งแม่ ชิวชิวชิวไก่มา เดี๋ยวสิตัดใส่โอ้ลืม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 ผักหอมทุกคน เอ๊ะใส่ผักหอมก่อนชื่อ ผักหอมตัวนี้บ่ฮู้เอิ้นนะชื่อจะได้ฮู้ โอเค นี่คนไป คนผักหอมใส่ ตัดผักหอมใส่ แล้วก็มาใส่จานเลยทุกคน โอ้ย น่ากินแฮง โอ้เต็มตีเต็มตี พอดีพอดี น้ำมันหมู อืม นี่เนาะทุกคน นี่จะเป็นอาหารค่ำของเฮาเด้อ ต้ม ต้มบุกเนาะ ต้มบุกแล้วก็เอามาคั่วใส่ซี้นหมูอีกเนาะ ก็สิเอิ้นเมนูต้มต้นบุกเนาะทุกคน เป็นอาหารของคนดอยเด้อ ถ้าไผมักก็ลองเอาไปเฮ็ดกินได้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อทุกคน ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยแล้วก็คำวันเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี